สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกคน วันนี้มาเจอกับเวลาดีอีกแล้วนะคะ เรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ เป็นเรื่องที่ป้านิ่มได้ยินมากับหู ได้เห็นมากับตา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะค่ะ เพราะมันเกิดขึ้นจริงๆกับคนใกล้ตัวป้านิ่มเอง ยังขนลุกอยู่เลย เรื่องของเรื่องมันเริ่มจากครอบครัวของนายสมชายกับนางสายใจค่ะ สองคนผัวเมียเนี่ยขยันทำมาหากินนะ แต่ทำยังไงยังไงก็ไม่รวยสักที มีลูกสองคน เรียนก็ต้องส่ง บ้านก็ต้องผ่อน รถก็ต้องซ่อม ชีวิตมันเหมือนหนูถีบจักรเลยค่ะ วิ่งจนเหนื่อยแต่ก็อยู่กับที่ วันดีคืนดี นางสายใจแกไปวัดไปทำบุญ แล้วก็ไปเจอหลวงพ่อท่านหนึ่ง หลวงพ่อท่านเมตตาบอกว่า โยมเอ้ย ชีวิตโยมมันติดขัดเพราะกรรมเก่า ให้สวดพระคาถาเงินล้านทุกวัน แล้วชีวิตจะดีขึ้น นางสายใจก็เชื่อหลวงพ่อค่ะ กลับบ้านไปก็ชวนนายสมชายสวดมนต์ นายสมชายตอนแรกก็บ่นๆว่าไม่มีเวลา แต่พอนางสายใจแก่ขยันขยอเข้าหน่อย ก็ยอมสวดด้วยกัน สองคนผัวเมียก็เลยเริ่มสวดพระคาถาเงินล้านทุกวันก่อนนอน สวดแบบตั้งใจ สวดแบบมีสมาธิ สวดแบบหวังว่าชีวิตจะดีขึ้น แรกๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะ ชีวิตก็เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่พอสวดไปได้สักพัก เริ่มมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นค่ะ อย่างเช่น หวยที่ซื้อไว้เล่นๆ กลับถูกรางวัลเล็กๆน้อยๆ หรือไม่ก็มีคนมาจ้างนายสมชายทำงานพิเศษ ได้เงินเพิ่มขึ้นมาแบบไม่คาดฝัน นางสายใจเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะ แกก็เลยยิ่งตั้งใจสวดมนต์มากขึ้น ชวนลูกๆมาสวดด้วยกันทั้งครอบครัว ทีนี้ทั้งบ้านก็เลยสวดพระคาถาเงินล้านกันทุกวัน เสียงสวดมนต์ดังก้องไปทั่วบ้านเลยค่ะ แล้วเรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นอีกค่ะ วันหนึ่งนายสมชายแกไปเดินเล่นที่ตลาด แล้วไปเจอคนขายที่ดิน เขาบอกว่าที่ดินตรงนี้จะขายด่วนเพราะเจ้าของร้อนเงิน นายสมชายแกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ลองต่อราคาเล่นๆ ปรากฏว่าคนขายยอมขายให้ในราคาที่ถูกมากๆ นายสมชายกลับบ้านไปเล่าให้นางสายใจฟัง นางสายใจก็บอกว่าที่ดินผืนนี้แหละจะเป็นที่ดินทำเงินของเรา สองคนผัวเมียก็เลยตัดสินใจกู้เงินมาซื้อที่ดินผืนนั้นไว้ หลังจากนั้นไม่นานก็มีคนมาติดต่อขอซื้อที่ดินผืนนั้นในราคาที่สูงกว่าที่นายสมชายซื้อมาหลายเท่าตัว ปรากฏว่าที่ดินผืนนั้นกลายเป็นที่ดินที่มีมูลค่าสูงขึ้น เพราะมีโครงการจะสร้างห้างสรรพสินค้าใกล้ๆที่ดินผืนนั้น นายสมชายกับนางสายใจขายที่ดินผืนนั้นไป แล้วได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ กลายเป็นเศรษฐีในชั่วพริบตา จากคนที่เคยขัดสน กลายเป็นคนที่มีเงินเหลือใช้เหลือเก็บ ชีวิตของครอบครัวนายสมชายเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากค่ะ จากที่เคยลำบากกลายเป็นสุขสบาย มีบ้านหลังใหญ่ มีรถยนต์หรูหรา ลูกๆก็ได้เรียนโรงเรียนดีๆ ชีวิตดีๆ จนใครๆก็อิจฉา ข่าวเรื่องความโชคดีของครอบครัวนายสมชายแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ใครๆก็รู้ว่าครอบครัวนี้สวดพระคาถาเงินล้านแล้วชีวิตดีขึ้น ชาวบ้านหลายคนก็เลยเริ่มสวดตาม แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีเหมือนครอบครัวนายสมชาย บางคนก็สวดสวดหยุดหยุด บางคนก็สวดแบบไม่ตั้งใจ บางคนก็สวดแบบหวังรวยทางลัด สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร การสวดมนต์มันเป็นเรื่องของจิตใจ ถ้าเราสวดด้วยความตั้งใจ ด้วยความศรัทธา ด้วยความเชื่อมั่น มันก็อาจจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ แต่ถ้าเราสวดแบบขอไปที สวดแบบหวังผลประโยชน์ มันก็คงไม่ได้อะไร เรื่องของครอบครัวนายสมชาย มันสอนให้เรารู้ว่า ความขยัน ความอดทน ความมีสติ และความศรัทธา มันเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้แล้ว ไม่ว่าจะทำอะไร มันก็คงจะสำเร็จได้
แต่ก็มีชาวบ้านบางคนนะ ที่ไม่เชื่อเรื่องพระคาถาเงินล้าน เขาบอกว่าครอบครัวนายสมชายฟลุกส์มากกว่า ดวงดีมากกว่า เขาไม่เชื่อว่าการสวดมนต์จะทำให้รวยได้ ความเชื่อมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละคน แต่เชื่อว่าการทำความดี การมีศีลธรรม การไม่เบียดเบียนผู้อื่น มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิต ถ้าเราทำดีแล้ว ชีวิตเราก็จะดีขึ้นเอง ไม่ต้องไปพึ่งพาไสยศาสตร์อะไรมากมาย มีอยู่วันหนึ่งป้านิ่มไปนั่งคุยกับนางสายใจที่บ้าน นางสายใจแกก็เล่าให้ฟังว่า หลังจากที่ชีวิตดีขึ้น แกก็ไม่เคยลืมตัว แกยังคงทำบุญ ทำทาน ช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ แกบอกว่าเงินทองมันเป็นของนอกกาย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำความดี ป้านิ่มถามนางสายใจว่า แล้วทำไมถึงคิดว่าพระคาถาเงินล้านถึงช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้จริงๆ นางสายใจแกก็ตอบว่า ป้าว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่านะป้านิ่ม ตอนที่เราสวดมนต์ เรามีสมาธิ เรามีสติ เรามีศรัทธา จิตใจเรามันก็สงบ พอจิตใจเราสงบ เราก็คิดอะไรออก เราก็ตัดสินใจอะไรได้ดี พอเราทำอะไรดีๆ มันก็ส่งผลดีกลับมาที่เรา ป้านิ่มฟังแล้วก็เห็นด้วยกับนางสายใจนะ การสวดมนต์มันช่วยให้เรามีสติ ช่วยให้เรามีสมาธิ ช่วยให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็ง พอเรามีสิ่งเหล่านี้แล้ว เราก็สามารถเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆในชีวิตได้อย่างมีสติ แต่ก็มีเรื่องที่น่าคิดอยู่นะ ป้านิ่มเคยได้ยินชาวบ้านบางคนพูดว่า ครอบครัวนายสมชายรวยแล้วก็เปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นคนติดดิน ก็กลายเป็นคนหรูหรา จากที่เคยช่วยเหลือคนอื่น ก็เริ่มเห็นแก่ตัว ป้านิ่มก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหน แต่ป้านิ่มก็หวังว่าครอบครัวนายสมชายจะไม่ลืมตัว ไม่ลืมว่าตัวเองเคยลำบากมาก่อน อย่าให้เงินทองมาทำให้จิตใจเสื่อมทราม วันก่อนป้านิ่มไปเดินเล่นที่ตลาด แล้วไปเจอนายสมชาย แกกำลังซื้อของอยู่ ป้านิ่มก็เลยเข้าไปทักทาย อ้าว นายสมชาย สบายดีนะ ป้านิ่มทัก สบายดีครับป้านิ่ม ป้านิ่มสบายดีไหมครับ นายสมชายตอบ สบายดีจ้า ป้าเห็นว่าช่วงนี้ชีวิตดีดีนะ ป้านิ่มแซว ก็ดีขึ้นเยอะครับป้านิ่ม แต่ก็ไม่ได้ดีไปกว่าเดิมเท่าไหร่หรอกครับ นายสมชายตอบแบบถ่อมตัว อย่าถ่อมตัวเลยนะ ใครๆก็รู้ว่ารวยเอาเอาป้านิ่มพูด นายสมชายหัวเราะ แล้วบอกว่าก็พอมีพอกินครับป้านิ่ม ไม่ได้รวยล้นฟ้าอะไรขนาดนั้น ป้านิ่มถามนายสมชายว่ายังสวดพระคาถาเงินล้านอยู่ไหม นายสมชายตอบว่า สวดทุกวันครับป้านิ่มไม่เคยขาด ป้านิ่มถามต่อว่า แล้วรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเพราะพระคาถาเงินล้านจริงๆหรอ ก่อนจากกันวันนี้ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง และมีสติในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ